กัดผู้ว่าก็เดินเข้าไปเลย เมื่อคืนเฉพาะทุเรียนฟรีเนี่ยนะ ประมาณสิบกว่าแพ็คอะฮะแพ็คใหญ่ๆเนี่ยสิบกว่าแพ็คที่ชาวบ้านให้มาให้มาทานกันเนี่ย โอ้โหเป็นอะไรที่ขอบคุณมากๆนะครับ น้ำใจของพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับน้ำใจของพี่น้องชาวสวนทุเรียน ที่ศรีสะเกษนี้สุดยอดจริงๆแค่พี่ถ่ายรูปไปหน่อยเอาทุเรียนไปทาน ลูกน้องผมห้าสิบกว่าคนนะนี่กว่าทุกคนนี่เปรมปรีกันทุกคนเลย
ใช่
เอาว่าเป็นโรคหอบอะฮะกินกันไม่หมด ปกติแล้วทุเรียนนี่โอ้โหป๊บป๊บป๊บแต่เมื่อคืนนี้
เริ่มทุเรียน
ไม่ไหวครับไม่ไหวจริงๆต้องเป็นโรคหอบอะเอาทุเรียนหอบกลับโรงแรมกัน คือหนูน้ำใจของเอ่อพ่อแม่พี่น้องที่ จังหวัดศรีสะเกษนี่สุดยอดจริงๆนะครับผ่านไปไหนก็เอาไปทานเอาไปทานเอาไปทานนะ เมื่อวานเมื่อคืนผู้ว่าก็รับประทานไปหลายเม็ดเหมือนกันนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้ว่าว่าราชการผมจำชื่อไม่ได้จริงๆแต่ท่าน โอเค ยอมรับว่ายัง firm ยังหุ่นดียังหน้าตาหล่อ
ถามชื่อ
นะครับ
เฮ้ย
ก็ท่านก็บอกว่า ผมสองคนกับเอกพันธ์เป็นไอดอลของของ ของท่านเลยนะครับ การทำงานช่วยเหลือสังคมการทำงาน ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ เชิญชวนนะครับเชิญชวนนะครับนี่นี่แม่ค้าเกาไม่ไม่คือแม่ค้าเการัดนะฮะ ให้มาสองถุงนะครับให้มาสองถุง ไม่ได้คิดตังค์เลยประเกินทุกร้านเนี่ยครับจะเป็นเงาะเป็นทุเรียนมังคุด โอ้โหยัดใส่กันมาแบบเยอะแยะมากมาย ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณครับ อ่ะจะดูคุยกับน้องเปลี่ยนนายมั้งตอนนี้ เรียบร้อยครับพอเจอแอร์เย็นๆไปเลย อยากหนีออกจากนั้นเหลือเกิน มีแต่พัดลม อ่า แบกขยายหน่อยดิ โอ้
อนุพงศ์
นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับนายอนุพงศ์ สุขสม สุขสมนิตนะครับสุขสมนิตนะครับ
ได้ได้ครับได้
นายอนุพงศ์สุขสมนิตนะครับผู้ว่าราชการจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณมากขอบคุณมากมากจริงๆนะครับแล้วก็ ขอบคุณหลายๆท่านนะครับเมื่อคืน
รับทราบรับทราบ
ทำให้เราเมื่อคืนผมนอนเชื่อผมนอนไม่หลับ อึดอัดโอ้โห กระสับกระส่าย
ถูกต้องครับถูกต้องขอบคุณครับ
คือมันเปิดแอร์ เย็นเลยนะแต่ไม่ใช่ว่าแบบตื่นมาคิดว่าเป็นร้อนในไม่เป็นนะร้อนในไม่เป็นแต่มันรู้สึกว่ามัน มันตะกะเกินมันกินมากเกิน มันทำให้อึดอัดนอนไม่หลับ
เหรอ
มันไม่ใช่เกี่ยวกับว่ากินมากแล้วเออจะเป็นร้อนในไม่ใช่ฮะมันอึดอัดตัวเอง อึดอัดมากแบบทานเยอะไปหน่อย เพราะไม่เคยทานทุเรียนอะไรอร่อยขนาดนี้มาก่อนนะครับ ก็เลยสวาปามเขาเรียกสวาปามนะเต็มที่
ป่า
นะครับ
นี่อีกสองลูกสองลูก
เชิญนะครับเชิญทุกทุกท่านนะครับมามามา มางานทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยสุดยอด ต้องไปคือใน ในตรงนั้นนะนะฮะเขาคัดแล้วเอ่อเขาเรียกว่าพรีเมียมคัดระแบบระดับเกรด A เกรด B นะครับ แล้วก็ต้องมีใบอนุญาตเขาเรียกใบอะไรนะแค่เกษตรกรต้องมี
ไปเซอร์ไปเซอร์
ถ้าเกษตรกรมีใบตัวเนี้ย สามารถเอาเข้ามาขายได้นะครับโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสามารถเอาเข้ามาขายได้เลยแต่ถ้าไม่มีเนี่ยเขาจะไม่ให้ไม่ให้แล้วก่อนที่จะเข้ามาขายนะครับทางเอ่อทาง เขาเรียกว่า
เสกจังหวัด
อธิบดีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยเขาจะเข้าไปดูก่อน ไปตรวจเรื่องแป้งไปตรวจเรื่องนู้นก่อนว่าคุณพร้อมที่จะขายหรือยัง อายุเป็นไงไม่ใช่ว่าเอาทุเรียนอ่อนมาขายคือเขาไม่ได้เลยฮะเขาเขาเขาถือว่าเสียชื่อเสียชื่อเสียงมาก อ่าในในจังหวัดศรีสะเกษเพราะฉะนั้นเขาต้องทำระดับอินเตอร์เขาจะมีการตรวจด้วยนะมีสแกนตรวจว่าทุเรียนนี้อยู่สวนไหนชื่ออะไร นะครับ อ่ากี่กี่เดือน ที่ตัดมา แล้วเป็นยังไงเขามีหมดหมดเลยครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่มาตรฐานจริงนี่ไม่ได้นะครับเขาเขาเขาไม่ให้ผ่าน เพราะฉะนั้น คุ้มครับถ้าจะมาศรีสะเกษทั้งทีนะครับมาเที่ยวงาน ทุเรียนภูเขาไฟที่ศรีสะเกษครับรับรองแล้วไม่ผิดหวังครับผม แหมคุยเรื่องทุเรียนรู้สึก ยอด ยอดดูตกไปเยอะๆเลยนะงั้น ดูน้องหมาแล้วกัน
เฮ้ยกูต้องหมาครับยอดวิวมา ถ่ายมือด้วยต้องถ่ายหมาไปด้วยครับ
อุ้ย โทษโทษโทษ
เฮ้ย
ช่วงนี้กำลังกินกำลังนอนหลับอยู่
เห็นนะจะแม่เพลงเขา พี่ดึงพี่ดึง ไอ้นี่จับไอ้ยัด อะไรไหม
อ้าว
ไอ้นี่กับตะดึงจับไอ้ยัด ให้กินบังคับให้กิน ร้องก็ต้องร้องนะ
ได้บอกเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้นั่นมาซื้อหมามาด้วยนะ
ครับ
มาเปลี่ยนนะ
ไม่ดีไกด์ ไม่มีไกด์ไกด์
กับข้าววันมีอะไรบ้างไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลยครับพี่
แล้วใบหน้าพี่เกดไปยัง
ยังครับเดี๋ยวเจอตอนวันเที่ยงครับ
จับแล้วครับ
ไม่แน่ใจนะว่ามันเลี้ยวขวาได้หรือเปล่าคือใน จี พี เอส มันบอกต้องไปกลับรถ
เดี๋ยวมานี่นะครับ มีเส้น
ลองดูวันนี้ ยกยกยกเลี้ยวขวามือ
ขวาเนี่ยนะ
อยู่อยู่ขวามือ ใกล้ละใกล้ละ ตรงเนี้ยนะเข้าตรงเนี้ยต่อหน้าเรือนะ
ศาลานะ
ใช่ ไปไปไปนิดนึง เนี่ยแหละโรงเรียนเนี่ยแหละ น้องสมวิทยา
เออ ไอ้เค ไอ้เคนี่ไข่มา
น้องถม
น้อง
ไข่มาที่ไหน
ไอ้ไข่เราโอ้หลอกทานไอ้ขี้ สมชาย
อะไรลูกตื่นแล้วเหรอฮะ หืม อะไรฮะ
ไปไกลเออ
อะไร
ไม่ขึ้นมาเป็นบ้านอยู่เนี่ย
อะไรลูก
ครับ
เพราะว่าเมื่อวานหมอเช็คให้แล้ว
เปลี่ยนนายดีกว่า
เรื่องตับเรื่องไตอะไรน้องปกติ
เร็วชื่อใหม่ชื่อใหม่ลูก
แล้วยาหมอป้อนยังไงครับ
อู้เนี่ยหมอว่าเจ้าของต้องป้อนยาไม่ได้แน่ๆเลย
ปาร์ตี้ป่ะ
เพราะว่าตอนนี้น้องป้อนยากใช่ไหม
หืม
กลัวกลัวจะป้อนยาไม่ได้มากเลยครับ เพราะว่าเริ่มต่อ
มีวิธีไหมฮะ
กรีด
ต้านแล้วก็กรีฟใส่ด้วย
กร
พีทด้วย
ีดแล้วก็แบบเหมือน
กรีดอ่ะกรีดค่ะ
ใช่
เหมือนเหมือนเด็กที่เอาแต่ใจอะค่ะ
หมากระเทยป่ะเนี่ยพีทเนี่ย
แบบต้องตามใจ ทีเนี้ยเวลาเวลาเราจับอะเห็นรูปที่หมอส่งให้ไหมตอน
เราเนี่ย
ครับครับ
หืม
เมื่อกี้เนี้ยค่ะก็คือจับคนนึงจับหัวคนนึงจับท้ายจับ
หมากระเทยป่ะ
ครับ
ขาหลัง แล้วก็ปั๊ม
แล้วหมอหาได้ลองไหม
ใช่เวลาเรานอนตะแคงอะค่ะ มันจะเป็นลูกเหมือนลูกบอลลอยขึ้นมาเลย
มาไปมา
ครับ
ก็กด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 มันก็จะฉี่ออกกดแช่นิดนึง
ครับผม
น้องน้องสามารถใช้ชีวิตธรรมดาได้อยู่ค่ะ
ข้าวข้าว
ตามปกติได้ กลัวว่าแบบถ้าเผื่อว่าเราต้องไปฝากต่อเครียดมากเลย แต่อันเนี้ยก็แล้วแต่เจ้าของนะ ให้ลองให้เขาใช้ชีวิตธรรมดาก่อนดีไหมค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปทุกคนด้วยนะคะ
ปาร์ตี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปาร์ตี้
มาเร็ว
ออกออกจริงออก
ปาร์ตี้
เสียภาษีแล้วนะครับใบเสียภาษี
ก็ต้องเป็นใน Doctor Dog ไง
ไหนไม่เอาขนมใส่
บิล แวต หมอไม่ได้จดแวต
จุดหนู
ค่ะ
จุดหนู
รอครับ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนนายอ่า
ขออนุญาตถ่ายรูปแบบรวมได้ไหมคะ
มามา
ได้
มา
ได้ ขอเลขที่บัญชีหมอด้วย
มาพี่นุช
เดี๋ยวโอนเข้าไป เนี่ย
เป็นผมขอเลขที่บัญชีประมาณ
นี่
เอาสแกนก่อนนะ
ครับครับครับ
ส่งมาทำไม
มาแล้วนี่ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มายืนค่ะขออนุญาตถ่ายรูปด้วยนะคะ
อืมเป็นไรลูก
คุณเปลี่ยนนายใครมีแล้ว
สารรักษาเนาะไม่เป็นไร
เป็นนายโหแต่งนี่นี่แล้วเขาตัดขนตรงปากให้แล้ว
ที่เปลี่ยนนาย
นี
มาเร็วเร็ว่เร็วเร็ว
เอาถ่ายรูปแปะ
นะทุกคนเลยค่ะ
แปะถ่ายรูปก็หน่อย
ใช่ครับ
ค่ะมา
มาเป็นไรมางี้มางี้มาลงมามางี้มามางี้เอาเอาเนี่ย
เป็นที่ระลึกหน่อยว่าเออได้ช่วยน้อง
อ่าเดี๋ยวมา
มางี้
หมา
จับแล้ว
มางี้มาลงมามางี้
อุตส่าห์วิ่ง
เดี๋ยว
เอาครับมางี้เลย
มาตั้งไกล
นะ
ครับมาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลย
ช่วยคนได้
จะกลับบ้านอย่างเดียวเลย
ทีมงานมางี้เลยครับมา
ใช่
เดี๋ยว
งี้เลยมา
ค่ะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวได้ไปลูก
ใกล้ๆเลยครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดีกว่า
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
นั่งลง
เดี๋ยวผมถ่ายให้ดีกว่า
นั่ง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 อุ้มเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวผมถ่ายให้เลย
อ่ะอ่ะนั่ง
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ครับใช่ครับ
เข้าไปเลยครับ
อ่ะพี่น้อง
เอาเป็นวิดีโอหรือเป็นภาพนะครับ
เอาทุกหลายๆภาพเลยค่ะ กด
หนึ่ง เดี๋ยวครับแปะติดแปะหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับตั้งครับแนวตั้งนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแป๊บนึง ถ่ายถ่ายให้เห็นป้ายด้วยหน่อยนะคะ
ได้ครับได้ครับ อ่าเห็นป้ายแล้วนับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับเมื่อกี้ไม่เห็นป้ายขออีกทีครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดินทางปลอดภัยโชคดีนะเปลี่ยนไหนอย่าป่วย
โอเคไหม นี่ครับนี่
ไม่เอา
อีกนะ
เดี๋ยวเคลียร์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 ตังค์ก่อน
อ๋อดูยาด้วยค่ะ
เป็นนาย เอาเป็นนายหรือเป็นปฏิเป็นนายดีกว่าเนาะ
อันนี้อาหารแต่ว่า
หนูเดี๋ยวก่อนรอก่อน
น้องอ่ะจะไม่ค่อยกินอาหารเม็ดเราหมอน่ะใช้ตัวนี้ค่ะมาเรียเนี่ยผสมให้เขาก็กินส่วนยาเดิมตัวนี้มันเหลือแค่อะม็อกซิคาตัวนี้ไม่อย่าเพิ่งป้อนเพราะว่าหมอเขาบอกว่าถ้าในระยะ
อ้าวจัด
เจ็ดวันถ้าอาการเขาเอ่อแบบเหมือนยังไม่ไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็พิจารณาให้เปลี่ยนยา
รับเรียบร้อยนะครับไปดูช่องพี่ท็อปนะครับไปดูช่องพี่ท็อปเดี๋ยวผมเพียงต้องขับรถนะครับไปดูช่องพี่ท็อปนะครับ
ไปทางนี้ทางนี้รูปหล่อเลยอ่ะ ตัวขาวจั๊วเลย
กินบาน
พี่นัทอยู่ไหน พี่นัทอยู่ไหน พี่นัทอยู่ไหน
ใครนะ จริง จริงจริง จริงจริงเขาบอก ครับมีกระเป๋าด้วยครับมีกระเป๋าด้วย อ่า
แสดงว่ามีคนเอาไปแล้วเดี๋ยวของเป็นนายเนี่ยไอ้ยอดเอาไปแล้วแน่เลย
มีใส่ อะไรใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
ฮะไอ้ยอดเอาไปแล้วครับทุกคน
ใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้วครับใส่ไปแล้ว อ่าโอเค แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บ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 เอาน้ำมา
ขอบคุณครับ
อุตส่าห์บอกลูกน้องนักเรียนว่าเดี๋ยวท่านจะมาท่านก็เลยต้องการอยากเห็นหน้า
สดสักทีหนึ่ง
เปลี่ยนนาย มีแต่คนคิดถึงไหม มีแต่คนคิดถึง
สดใสขึ้นเยอะเลยสดใสแล้ว
และหล่อ
อาบู อาบู
เปลี่ยนนาย
มาลงมา ได้ปะ ทางนี้ปะมาลงมา เฮีย
น้ำเยอะ
น้ำไปเป็นไง เป็นไง
แล้วนายยอดเมื่อคืนก็ไม่นอนเปิดไลฟ์มาห้าทุ่มนายยอดยังไปนั่ง ไลฟ์อยู่ข้างล่างอยู่เลย
ซักผ้า ซักผ้าซักผ้า มานี่มาลงมา
เขาบอกว่า
เฮ้ย ถึงเหรอ
ยอดไม่ได้กินข้าวนะไปรับน้องมาแล้ว
มานี่ดิ มานี่ไง ไง
ไปรับน้องมา
ถึงป่ะ คิดถึงป่ะ
ปาร์ตี้ ปาร์ตี้
คิดถึงเหรอ
ปาร์ตี้ ไม่ได้ยังเขาไม่หันมาเลย
ไม่หัน
ปาร์ตี้
โอ้ตั้งห้าหกปีแล้วใครจะจำชื่อตัวเองได้ ไม่มีคนเรียก
หาแล้ว
ไม่กินน้ำหรอ
มานี่มา เอากินน้ำก่อนลูกมากินน้ำก่อนน้ำก่อน
เป็นนายกินน้ำเร็ว
ได้
กินน้ำเร็ว
อันนี้มากอดกันก่อนเดี๋ยวเอาลูกหัวก่อน ไม่นวดหัวนานแล้วเนี่ย หืม อยากให้เปิ้ลแกล้ง
นั่งดู
นวดหัวนานแล้ว อืมกระเป๋าอย่างเท่อะ
นายยอดขโมยตังค์ในกระเป๋าเปลี่ยนนายไปหรือ
หมดแล้วหมดแล้วขโมยหมดแล้วสอยหมดแล้ว
อ๋อโอเค
ไปนะ เปล่า
นี่ต้องขอบคุณพี่ยอดบอกแล้วพี่ยอดเขาไม่ห่างหรอก เขาแอบไปร้องไห้อยู่คนเดียวว่าเป็นห่วงน้อง
มาดิมา
แอบร้องไห้
มาดิมา มาดิมา
รักกันจะตาย
เป็นไงดีมา มาดิเข้ามาใกล้มาใกล้ก่อน
รัก
นายยอดแต่ว่าไอ้นี่มันดูเล็กลงเนาะ
เข้ามาใกล้ก่อน เข้ามา ดูนะ
ตอนนั้นใช่ตอนนั้นมันบวม
ไม่เจ็บไปโดนโดนโดน
มันมันไม่บวม
มาก
โดนเจ็บ
แล้วไง
อืม
นะ
ไม่เข้าออกเขาออกนี่ครับนี่
ไม่บวมแล้วท้องมันยุบแล้ว
ตอนนั้นมันแบบใหญ่ บวม
มาลูกมา
แล้วท้องมันเป่งเลยนะท้องเป่งเราก็ว่าเข้าใจว่ามันอ้วน
ไปนะมาเร็วมาใกล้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 หน่อยเออมาใกล้หน่อยไม่คิดถึงเหรอ
ท้องมันเป่ง
ยังไม่เจอหน้าเลยนะ
ดาราศูนย์
อืม ดาราศูนย์ ตั้งให้เขาดาราศูนย์ตัดขนปากออกแล้ว
ดารา เขาเล็มขนปากออกไปแล้ว รอ
มานี่ดิมานี่ดิ
นะ
มานี่เลยมานี่เลยมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนเร็ว
เป็นนายครับ
มานี่มา
อันนี้เรา
มาลงมา
เดี๋ยวจะซื้อที่นอนให้ลูกนะซื้อให้หนูใหม่นะที่นอน
มา ที่นอนอยู่ในรถเนี่ย
จ้ะ กลับไปจะได้มีที่นอนนะจ๊ะ
กินข้าวไหมเนี่ย ยาบาเลยงานเข้าแล้ว ยาเยอะมาก
มียาน้ำไหม
แล้วจะกินยังไง
มีแต่ยาเม็ด
หืม
เรื่องใหญ่เลย
หมอให้ยามาเพียบเลย
เจ็บไหมฉี่ หมอบอกต้องดู
มันต้องช่วยเขาอยู่ไหม
ต้องช่วยเยอะกวบฉี่เขาไม่ได้
ยังไม่ยอมฉี่อยู่ใช่ไหม
ไม่ออก
แล้วพี่อ้นเขาเริ่มทานข้าวยัง
ยัง หมอบอกเขากินได้ปกติแต่เขาเหมือนเดิมเลือกกินมานู่นแล้ว
เลือกกิน
สวัสดีครับเชิญเลยครับ
ทำไมเราเลือกกินล่ะฮะ
ลองเลย
อืม
ลองให้ดมก่อนลองให้ดมก่อน
เดี๋ยวนายกินไก่ไหม
เหมือนเดิมมันเริ่มกินเหมือนเดิม ฮะ ลอง
กินไก่ไหมลูก
ลองให้ดมก่อน ให้ดมให้ดมให้
เลยมันไม่กินอยู่แล้ว กินกินกิน
เอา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 งี้เอาเอางี้เอาเอางี้เอามาสิจะไปไหนกินข้าว
เอามาหนูฉีกให้
ลงไหนมัน
ไม่ไม่เดี๋ยวให้น้อง
น้องนัทป้อน
ให้น้องนัทป้อน
นี่
เอาข้าวไหมจะพูดข้าวไหมจะตักข้าวมาให้
ดีเหมือนกันเอาตักข้าวมาหน่อย
ข้าวใครข้าวหมา
ข้าวคนใช่ไหม
ข้าวหมาสิ ไอ้ข้าวกินเองเอามาให้มันกินแล้วเอาข้าวให้กูกินข้าวเปล่าเหรอไอ้นี่พูดไม่กิน
ไก่ย่างกันทราลม นะ ไก่ย่างกันทราลม อร่อยครับ
อ่ะเขาฝากก่อนนะก่อนนะแล้วหัวกันก่อนเลยดมไม่เหม็นป่ะ เหม็น ดมดิ ดมมือดิไม่กิน
<laughs> อย่าเพิ่งยุ่งกับผมผมจะกินครับบอกก่อนเออนี่เป็นไงครับ
เริ่มกินเก่งไก่ย่างเลย
นี่น้องนัทป้อน ป้อน ไก่ย่างกันทรา
ไม่เอาแล้วหรอ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละเขาละ
ไม่เอาแล้วหรอ
อิ่มแล้ว
ไม่เอาแล้ว
กินน้ำอิ่มแล้วกินน้ำ อิ่มแล้วกินน้ำ อิ่มแล้วกินน้ำ แสดงว่ามันกินมาแล้วดิ ฮะ
กินอาหารค่อยกินอาหารเปียกอยู่
ให้ไหม
เอาเอาเอา
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาและมือ มือ
เออตะเหลียวไปด้วย
แล้วหล่อเลยอ่ะ
ไม่กินแล้วอ่ะ
คุกคุกคุกเขากินข้าวอยู่ลองคุกน้องนัดลองคุกก่อน มาลูกมา
แป๊บนึงนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เป็นนายหน่อยถึงเปลี่ยนนาย
หนัง
กิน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 
เอาแต่เนื้อเนื้อพอ
กินกินน้องน้องนัดแกะแกะออกเลยแกะออกเลยดีกว่า
นะ
แกะเลย
ชงตลอด เจ้าตัวเขายังไม่รู้เรื่องเลย เขาจะ
กินข้าวด้วย
เล่นด้วยเขาคิดถึง
กินหนังเลยเอาเอาลูกสุขภาพไปดี
ฮะ
เขาคิดถึงเขาคิดถึง
เดี๋ยวไปกินหนังให้สุขภาพไปดี
โดนหัว
เปลี่ยนนาย
ใครคิดถึง
กินข้าวด้วย
เจรัตคิดถึงหมา ถามหมาหรือยังคิดถึงเจรัตไหม
ก็เขาคิดถึงลาเต้อะเขาก็เลยอยากมาเล่นกับเปลี่ยนนายคิดถึงลาเต้
คิดถึงหมาหมาที่บ้านนี่จะเสียบตูดย่างเหรอ มีไหมนี่เสียบตูดย่าง
กินข้าวด้วยสิหล่อน
กินแต่อะไรเนี่ยกินกินแต่ไก่
นี่เอานี่ลูกอันนี้กินไม่ได้
กินแต่ไก่ไม่ยอมกินข้าว
ก็ไปคุกอะ
กินเยอะนะกินเยอะอยู่
เดี๋ยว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 
คุกไม่ทันแล้ว
คุกหน่อยฉีกๆแล้วก็คุก
หนึ่งแป๊บหนึ่งไปเอาหก
ไม่เป็นไรให้เขากินไก่เถอะ
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
ไก่มันมีเยอะ
อ่ะ
ไก่มีเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แกะไม่ทันแล้ว
วางแล้วเธอก็กินเลย
กินยากินเย็นโอ้ยยาเยอะมากเลยไปสิบเม็ดเลย
คิดถึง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 เปลี่ยนน
ทุกหลายขนาดมาก
อืม
ายคิดถึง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 
ฮะ ป้อนเป็นปะ
คิดถึงคิดถึง
ไปช่วยป้อนหน่อย
แหม
คิดถึง
เขาบอกบีบปากยาเม็ด
เขากำลังทำให้อยู่ใจเย็นๆสิครับ
ยาเม็ด เย็นนะรอบหลังอาหารเย็น
ไม่ไม่ไม่กินเนี่ยไม่กินข้าวเลยอ่ะ
กินข้าวด้วยส
อุ้ยเดี๋ยวฉีกก่อนฉีกก่อนนะยอดฉีก
ิ
ไม่เขาบอกแล้วว่าถ้ายัดอะยัดได้ยัดถ้ายัดอะยัดได้แต่ถ้าเขาไม่กินอะต้องบีบปาก
ก่อน ฉีกก่อน ฉีกเล็กๆหน่อย เขาจะได้ไม่ต้องเคี้ยว
เขาบอกว่า
ลำบาก
ร้องโวยวายที่โรงพยาบาลบอก
นั่นไงนั่นไงไม่
ไม่กินแต่ไก่ ว่า
มันกินยากเขาบอกว่า
กินข้าวไหม
ก็รู้แล้วเนี่ยมันกินเดี๋ยวพอตกเย็นมันไม่เอาละบางทีมันก็ไม่เอา
มันรู้ใช่ไหม
รู้
อะนุ่ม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 
อืมมันเห็นถุงยามันก็รู้แล้ว
ดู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 
ไอ้นี้ไม่กัดอันนี้เขาไม่กัดนี่ไม่กัด
เออถ้ากินเยอะๆก็โอเค ถ้าได้กินเยอะๆก็โอเคได้มีแรง อ่าแล้วตอนนี้พอแล้วเริ่มจะอิ่มแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปไหน
เอาละ
คนเยอะมานี่มาทำไมมานี่มา มาหาก่อน ไปไหนมาหาก่อนเร็ว มาหาก่อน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 เร็วมาหาก่อนมาหาก่อนมาหาก่อนเร็วเพราะปากหอมมาเร็วมาหามาหาก่อนเร็วมา หาก่อนเร็ว นี่มาหาก่อนเร็วดิดูก่อนนี่ไป มาก่อนมา เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขึ้นไปนอนใจเย็น กินไหมลูกเอามาอีกไหมเอานี่เอามาอีกหน่อยเออกินเข้าไปเยอะนี่ครับ น้ำเดี๋ยวก็สะบัดโดนหน้า
นะ
หมดแล้วอืม
นี่เอาดูอ่ะ
เกือบไม้เหมือนกันนะ มันกินระยะไก่แล้วมันเคี้ยวเคี้ยวมันถุยเม็ดออกมา
นมไหม มานี่มา
ไม้ไปไหนแล้วจ๊ะเดี๋ยวหนูเอาไปกิน
อย่างนี้เร็ว ไปไหน หนู มาอย่างนี้เร็ว
พักก่อนแล้วครับพักก่อนแล้วเดี๋ยวคืนนี้เขาอาจจะนอนกับพ่อเขานะครับเดี๋ยวดูก่อน พ่อเขาคิดถึงมากอาจจะนอนกันด้วยกับกับพ่อเขา
ไปไหน
มองหาพ่อไป อยู่ใกล้พ่อเผื่อจะกิน
เอาไปด้วยไหม
ไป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 
ฮะ
นู่นไปหาพ่อเผื่อจะกินไป เผื่อจะกินข้าว ไปหาพ่อไปมานี่มาขึ้นอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้ลูก ไม่ลื่นเหรอ อยู่นี่เผื่อจะกินข้าว
นี่เอาอยู่ใกล้พ่อ
เผื่อจะกิน
ใกล้พ่อเลย
ดียังลูก
นั่นแน่พออยู่ใกล้พ่อแล้วกินไม่กินหรอก
เดี๋ยวกินครับแป๊บเดียว ยังไม่ได้กินเลยแค่ดมไม่เฉย
ไม่อยากไม่อยากอะได้น้ำเกลือป่ะล่ะได้น้ำเกลือบางทีก็ยังไม่อยากแบบ
นี่ลุกมาเนี่ยเร็ว
อ้อนอ้อน อ้อนพ่อ
เร็วลูกมากินข้าวก่อนเร็ว
อ้อนพ่อ
มานายกินข้าวก่อนลูกนู่นทางนู้นไป มางี้มาไหน กี้ตะกี้กินไก่ไปเยอะอยู่พี่กินไก่อย่างเดียวเยอะอยู่เพิ่งคุก
ไม้หนึ่งเหลือแค่นั้นเหรอพี่
นั่นแหละเหลือแค่นี้ครับ กินไอ้น้องนัดป้อนอยู่
ไม้หนึ่ง
มาลูกมานี่มางี้ มานี่มากินเลย
กินข้าวแล้วยอด
ครับผมเจ้านาย ผมปิดไลฟ์นะครับเจ้านาย
อ่า
ครับผม
นี่ดูเขาอ้อนพ่อ
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวก็
อ๋อ
ขอปิดไลฟ์ก่อนนะครับเนี่ยออกมาหาพ่อเขาแป๊บนึงหาพ่อเขาแป๊บนึง หาพ่อเขาแป๊บนึง
รอบนี้ หมอให้ยามาเยอะเลยพี่
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน